สวัสดีครับผม หายหน้าหายตาไปนานครับ คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับ ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมเป็นรถหัวลากครับ โอ้โห มาแล้วครับ หัวลาก เดี๋ยวพาไปหาเจ้าของรถก่อน แต่เจ้าของรถป๋ากลับจากช่อง YouTube คนเมืองหนาวนะครับป๋าเดี๋ยวผมสอบถามหน่อยเครื่องมันเท่าไหร่ครับ
ครับ เท่าไหร่วะอิท
300
300 ครับ
เครื่อง 300เหรอ
เครื่อง8สูบ
เครื่อง8 สูบ
โอ้ ถึงว่ามันออกสองท่อเนาะ
ครับ
แรงไหมครับ มันเป็นสองเพลาหรือเพลาเดียว
เจ้าของบอกว่าไม่ค่อยแรงแต่ไปแล้วเนินไม่มีนะ
สองเพลา
<laughs> โอ้สุดยอดเลย
สองเพลา
พี่ก็บอกว่าไม่แรงนะ แต่มาได้ไงไม่รู้ <laughs> แถวนี้มีแต่เขา จังหวัดเลย อันนี้รถอยู่จังหวัดเลยนะครับ มาลง วิ่งคนถ่ายนะครับ
ครับ
ร้านไหนป่ะ
ร้าน นาดอกคำกับท่าสะอาด
อู้ยมีแต่ทางยากๆเลยนะเนี่ย ขอดูข้างในหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ มันเหลืออยู่นะถอดเครื่องเสียงออกไปโอ้โห
เหรอถอดเครื่องเสียงไปแล้ว
มันเดี๋ยวมันมี
มันเจ็บหน้าอกไงเป้มันหนัก
มันเป็นรถไทยหรือรถอะไรครับ ไม่ค่อยเห็นไม่เคยเห็นเลย
นิสสันครับ
อยู่บ้านเรานี่ป่ะครับรถตัวนี้
มันเป็นรถของเมืองนอกเนี่ย
ตัวนี้ รถนอกนี่แหละครับ
รถนอก ครับดูข้างในนะโอ้โหครับ สวยจริงๆครับ ขออนุญาตนะครับ
ครับ มีเสื้อผ้านะ
มันเป็นห้องนอนเลย หาดูยากครับท่านผู้ชมครับก็คือ มันกี่ปีแล้วไม่รู้นะตัวนี้ดู
อ๋อ
อายุเยอะเลยนะ
ตั้งแต่ 50-60 ปีแล้วครับ
ป๊อด ก็คือมาจากทางบ้าน
มาจากกาญจนบุรี
ปลาเหรอ แต่บ้านผมไม่มีนะ
ครับ
<laughs> อันนี้ทำใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับทำใหม่
ตัวนี้ฝาข้างนี้ก็ทำใหม่ สวยจริงๆครับ ครับก็คืองานก็ยังเก็บรายละเอียดเยอะเนาะ
ไม่ ครับ
ป๋าเนาะ
ไม่ค่อยได้ล้างเพราะฝุ่นมันเยอะ
ป๋าอะไรนะครับ
สุรินทร์ครับ
ป๋าชื่อป๋าสุรินทร์
ครับ
ป๋าสุรินทร์ ก็คือมาวิ่งอ้อยอยู่ KL เนาะ
ครับ
หนาวมาพอดีปกติก็วิ่งอยู่นี่แหละแต่อดใจไม่ไหวครับจริงๆมันเป็นเครื่อง
เครื่อง V8
V8 ครับมันออกสองท่อเลยปาดตัว แต่ว่ามันเป็นอนุรักษ์ก็คือหางวอสุรพันธ์ครับนี่ครับ ก็วิ่งอ้อยเนาะ ถ้าไม่ใช่พี่ๆเขามาขับก็คงจะไม่เห็นเนาะ
ครับ
ครับหางวอโอ้
ฟังเสียงเครื่องใช่ไหม
ครับ เครื่องเสียงไม่มีแล้วไม่ได้ฟังแล้ว
เครื่องเสียงมันมีแต่ว่าถอดไปแล้วนอนไม่ได้
ครับโอ้ โอ้อันนี้ฟังเสียงนะครับ โอ้ โอ้ยโหดร้ายจริงๆครับ
เล็กๆน้อยเอาฟันออกกันเนี่ย
สมฉายาจริงๆ ติดหน้ารถนะตัวโกง <laughs> สมฉายาจริงป๋าเอาสักทีดิป๋า เอาทีครับ โหดร้ายครับโหดจริงๆน่ากลัวจริงๆ <laughs> เห็นแต่ในเมืองฝรั่งครับ อู้ จริงๆแล้วมันเป็นเครื่อง
เครื่อง V8
V8
ครับ
ไม่ใช่ฟูโซ่เนาะฟูโซ่ในติดมาเฉย
ไม่ใช่ครับเอาติดเล่นๆไปงั้นนะครับ
แต่หน้ามันเหมือนตัวโกงจริงนะ ทรานส์ฟอร์เมอร์ สวยจริงครับ คลาสสิกมากครับ พูดเห็นแล้วโอ้โหแบบ คืออดไม่ไหวนะครับวันนั้นผมเห็นตอนกลางคืน ป๋าเขาออกไปตอนกลางคืนครับ ก็เลยว่าจะถ่ายแล้ววันนั้นไม่ทัน สงสัยจะเจอกันอีกอยู่หรอกก็
อยู่อย่างนี้อีกนาน
ครับ300แรงมันคือแรงแท้พ่อ
นะ
เครื่องมันคือดังแรงแท้
ครับมันเป็นเครื่อง เครื่องชักยาว
ชักยาว นี่ครับวันนี้มาด้วยกันกับทีมงานพี่เขาเนาะขอถ่ายด้วยนะพี่นะได้กี่เที่ยวแล้วป๋า
ตอนนี้ได้มา10 เที่ยวเพราะว่าอ้อยมันแรงงานคนตัดอ้อยมันยังไม่เข้า
ครับ ครับ โอ้ขอบคุณครับได้มีโอกาสได้รีวิวครับ เป็น รถที่แบบหายากชื่อจริงๆก็คืออะไรครับป๋าชื่อจริงๆคืออะไร
ของรถเนี่ยเหรอ
ครับชื่อเลย
นิสสันดีเซล
นิสสันดีเซล
ครับ
เป็นแต่เป็นวาง V8 หรือว่าเครื่องของเขา
ก็เครื่องของเขาเลย
เครื่องของเขาเลยครับเป็น V8 สูบ ดูห้องเครื่องได้ไหมครับป๋าลี
ได้ได้
โอ้วันนี้ก็ขออนุญาตป๋าเขาหน่อยนะครับเนาะ ป๋าสุรินทร์ ครับป๋าสุรินทร์ จะมีโอกาสครับผม เป็นบุญช่องครับ คนเมืองหนาวมาเจอแล้ว หนึ่งในไทยแล้วมั้งคันนี้ โอ้โห ครับ น่าจะเป็นคันหนึ่งในไทย
ครับ
มีกี่คันไม่รู้
มีหลายคันแต่ส่วนมากจะเป็นซากหมด
ครับแล้วก็ดีมากนะครับยางเยิงนี่คือ เขาเปลี่ยนมาหมดเนาะ
ครับ
ช่วงลงช่วงย่างนี่ก็ของเดิมหมดใช่ไหมป๋า
ของเดิมหมดครับ
โอ้ ครับเครื่องเป็นเครื่องนิสสันนะป๋าเนาะ
ครับ
เครื่องนิสสันเป็น V8 สูบ
ครับ
นะครับท่านผู้ชมเป็น V8 สูบนะครับแล้วหม้อน้ำก็คือหม้อน้ำเดิมของเครื่องเขา
เดิม
นี่ครับเอกลักษณ์แบบนี้เลย จะมืดๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้ก็ทุ่มจะทุ่มแล้วเนาะ6 โมงกว่า
มันมีกลางวันเราค่อยมาถ่ายใหม่
รีวิวตอนกลางคืน แต่มันก็ได้ดูแสงไฟเขาน่ะสวยมากเลย <laughs> ว้าว สุดๆครับสุดๆเหมือนมันจะแปลงร่างเลยครับดูอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนจะแปลงร่างแล้ว ดูเหมือนเลยนะ <laughs> ครับ ไฟเฟยก็แต่งมาหมดแล้ว โอ้โห ครับแต่ว่าถ้าอยู่แถวบ้านนครปฐมคงจะเห็นป๋าวิ่งอยู่เนาะ
ครับผมวิ่งอยู่ท่ามะกา
โอ้ธรรมกา
ครับ
วิ่งอะไรวิ่งน้ำตาลเหรอครับเป็นไง
วิ่งวิ่งโมลาดวิ่งกากอ้อย
โอ้ครับ
ท่ามะกาบ่อพลอย
ครับธรรมดาบ่อพลอยเนาะ ก็โอ้ ขนาดระยะอายุรถขนาดนี้ยังมา ใช้งานขนาดนี้ก็ถือว่า เป็นหารับจ้างเลยนะครับเนาะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเอามาวิ่งธรรมดานะ
ครับ
วิ่งหากินเลย ประหยัดไหมครับ
ก็ขึ้นอยู่ที่เราเหยียบอะครับถ้าเราเหยียบมากมันก็กินมากแต่ว่าพูดถึงการประหยัดไหม
ครับ
ก็กินกว่ารถธรรมดานิดนึง
โอ้ครับ กินกับรถธรรมดานิดนึงแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่เนาะไม่ได้กินเกินตัวเท่าไหร่
ครับ ครับ
ก็ยังวิ่งเรียนกับเพื่อนได้อยู่
ครับ
ถ้ามันเกินตัวคงไม่วิ่งอ้อยไม่ได้เนาะ
ครับ
ดีไม่ดีประหยัดกับเพื่อนนะเครื่องมันใหญ่หน่อย
ได้เพราะว่า
<laughs>
ยิ่งเหมือนกับยิ่งตัวใหญ่ยิ่งแบกของหนักก็ยิ่งสบาย
ครับระบบเบรกอะไรมัน
ทิฟฟี่
คงจะเปลี่ยนมาแล้ว
เปลี่ยนมาแล้วครับ
ครับยังดีๆอยู่ โอ้เสียดายไม่ใช่ตอนกลางวันแต่เอาแบบนี้แหละจะได้เห็นแสงไฟเขาหน่อย ครับดูตัว power ครับโอ้โห
เริ่ม
เท่เลย
ตามอายุการใช้งาน
เนี่ยครับคันส่งมาจากนี่เลย ยาวมาถึงนี่หน้ารถเลย หัวยาวแล้วเนาะ
ครับ
มันเป็นรถหัวยาว แจ๋วปะ ออกกล้องมา <laughs> ครับแจ๋วเลย ครับ ช่วงลงช่วงล่างถือว่าเปี้ยเลยครับเปี้ย มันจะดูใหญ่กว่า360เลยนะ คัสซีนะ ครับเดี๋ยวขอดูข้างบนหน่อย โอ้ ป๋าเขายกหัวให้ดู อันนี้ก็จะเป็นเบรกมือ ครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกหลังเนาะป๋าเนาะ
ครับเบรกหลัง
เบรกลูก
ครับ
เดี๋ยวป๋าขออนุญาตขึ้นไปนิดนึงนะครับผมขออนุญาตนะครับผม
ได้เลยได้เลยครับได้เลย ขึ้นเลยครับ
โอ้เกียร์อะไรครับเนี่ยโอ้โห
มันเป็นเมื่อก่อนมันเป็นเกียร์ fuller แต่เดี๋ยวนี้เกียร์ fuller มันพังก็เลยรอซ่อมอยู่ก็เลยเอากบเกียร์ธรรมดามาใส่
แต่ก็ไม่ได้ใช้งานไม่ได้ดีดหัวแล้ว ใช่ปะแต่ว่าไม่ได้ดีดหัวแล้วเนาะ
อะไรฮะ
เป็นเท่าธรรมดาแล้วเนาะ
ไม่ได้ดีดครับเพราะว่าเกียร์ของเขามันพังอยู่แล้วก็รอซ่อมแล้วก็เลยเอาเกียร์ธรรมดามาใส่ก่อน
ครับ แจ๋ว โอ้ก็ผมก็ถ่ายให้ดูแค่นี้นะครับก็คือเป็น รถของป๋าเขาก็ไม่อยากขึ้นไปไหนแต่คือก็สภาพข้างในก็เป็นแบบนี้แหละครับ จะเป็น สไตล์ก็ จะเหมือนกับหัวนิสสันหัวยาว คล้ายๆกัน สไตล์ข้างในนะครับแต่อุปกรณ์ข้างในนี่ก็คือ พวกเรือนไม้อะไรนี่อยู่ครบหมดเลย แกรักษาได้ดีมากคลาสสิกก็มีเพิ่มมาหน่อยก็เป็นวัดรอบวัดบูธอะไรเนี่ยแหละครับ ครับแต่ โอ้อบอุ่นครับสุดยอด ครับผม สุดยอดครับป๋า ขอบคุณมากๆเลยกับป๋าสุรินทร์เนาะครับเนาะ
ครับ
บ้านอยู่ก็คืออยู่ทุกตามทะเบียนไหมครับ
ครับ
ชื่อสุรินทร์แต่อยู่นครปฐม
แต่จริงๆแล้วรถคันนี้มันเป็นของกาญจนบุรีแต่ว่าไป
<laughs> ครับ
ทำทะเบียนนครปฐม
ครับ
ถ้าผ่านไปแถวๆกาญจนบุรีก็จะวิ่งอยู่อำเภอธามกา
อืม ครับ แล้วสติ๊กเกอร์นี่ก็คือจะเป็นกลุ่มบ่ครับเนี่ย
ครับกลุ่มของพวกคนขับรถเขาเจอเขาก็ให้มา
กลุ่ม เออ สนใจแต่ตัวนี้แหละที่บอกว่าเป็น นี่ครับทีมงานรถบรรทุก
ครับรถบรรทุกด่วน
16นะครับเลข16กับหมายเลขเขา แต่ข้างหน้ามาติดตัวโกงนะไม่ได้เป็นพระเอกเขาจริง <laughs> ครับโอ้ สวยครับผมครับ ก็คือคนเมืองหนาวอีสานนี่ก็จะลาไปกับป๋าสุรินทร์เนาะ
ครับ
นะครับเนาะ ใครสนใจรถแบบนี้ก็ ไปหามันจะมีให้ขายไหมล่ะ
ก็มีอยู่แต่ว่าจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณป๋าครับผม ครับผม
ครับ